เด็กผู้หญิงชาวกายันจะเริ่มสวมใส่ห่วงคอทองเหลืองตั้งแต่มีอายุราว5 ขวบ เพื่อให้ร่างกายของเด็กที่มีความยืดหยุ่นอ่อนตัวดี และกระดูกที่ยังมีขนาดเล็กอยู่ ได้ทำความคุ้นเคยกับเครื่องประดับ ที่จะอยู่บนคอของพวกเธอไปชั่วชีวิตแม้กระทั่งในยามหลับ ห่วงคอทองเหลืองนี้ทำขึ้นจากขดลวดทองเหลืองชิ้นเดียวนำมาขดม้วนเรียงกัน เป็นเกลียววงกลมหลายชั้นรอบลำคอ ซึ่งจะถูกถอดออกเพื่อเปลี่ยนห่วงใหม่ที่มีหลายชั้นมากขึ้น ตามช่วงอายุที่เติบโตขึ้นในทุกๆ 2-3 ปี โดยชาวกายันมีความเชื่อว่า ยิ่งมีคอยาวมากเท่าไหร่ ผู้หญิงก็จะยิ่งสวยมากขึ้นเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ภาพลำคอที่ยืดยาวของผู้หญิงเผ่ากายันที่ดูน่าอัศจรรย์ใจนั้น แท้จริงแล้วเป็นเพียงภาพลวงตา เนื่องจากการสวมใส่ห่วงคอทองเหลือง ไม่ได้ทำให้คอของผู้หญิงเผ่านี้ยาวขึ้นแต่อย่างใด แต่กลับเป็นน้ำหนักของห่วงคอทองเหลืองที่กดทับลงบนไหล่ ไหปลาร้า และซี่โครงส่วนบนของผู้สวมใส่